สำหรับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่ สามหมื่น บาท ผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ สี่ ปี สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้มาพบกับลูกเต๋านะคะ แห่งโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋ามีรถเป็น Nissan Frontier เครื่อง สามพัน King Cab ปี สองพันสาม เครื่อง ZDI นะคะ วันนี้นะ เต๋าลดไปทันทีเลย สองหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Frontier เอกลักษณ์ของเขานะคะ ไฟนะคะ จะเป็นไฟเหมือนการ์ตูนนะจ๊ะ ไฟดวงใหญ่แล้วก็จะมีดวงเล็กสองดวง ซึ่งเป็นไฟ อยู่ในวงเดียวกันเลยนะคะ ไม่ไม่ใช่ไฟแยกนะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัวเดียวเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของ Nissan Frontier นะคะ Frontier จะมีหลายซีรีส์นะจ๊ะ แต่ตัวซีรีส์นี้ที่เต๋านำมาให้ดูเนี่ย เป็นรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นนาวาร่าแล้วนะคะ เป็นรุ่น King Cab นะคะ King Cab คืออะไร King Cab ก็คือแคปใหญ่นะคะ เป็นรุ่นแคปใหญ่แล้ว นั่งสบายภายในใหญ่กว้างขวางนะคะ ใครที่จะเอาไปขนของนะคะ ไปขายของนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่ากระบะใหญ่ขนของได้เยอะนะคะ แถมข้างหน้านะคะ คนขับคนนั่งด้วยนะคะ คือนั่งสบายหมดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นแคปใหญ่แล้วนะคะอ่ะมาดูกัน ตัวนี้ไฟจะเป็นไฟดวงเดียวเลยนะคะ ถ้าข้างในข้างในจะมีไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่ไฟสูงนะคะ ไฟใหญ่นะคะ อยู่ในกลมเดียวกันเลยนะคะคันนี้ สีนะคะเป็นสีน้ำตาล หรือเราเรียกกันว่าสีบรอนซ์ทองนั่นเองนะคะ สีนี้นะคะเป็นสีสวยงาม สีที่ติดตลาดเป็นสีมังกรนะคะ สีนำโชคนะคะ ใครที่ซื้อคันนี้นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์อ่าฟังกันให้ดีนะคะสำหรับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์ออกรถอยู่ที่ สามหมื่น บาท ผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ สี่ ปี สามหมื่น บาทดาวนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท สี่ ปี โดยประมาณนะ อันนี้ต่อประมาณให้คร่าวๆ คันนี้เป็นล้อแม็กของนิสสันเลย เป็นล้อเดิม standard เขาเลยนะคะ กระจกจะมีโครเมียมครอบนะคะนี่ แล้วก็ตัวนี้เจ้าของเขาก็จะติดกระจกเล็กมาด้วย เป็นกระจกส่องแบบแคบๆ อ่ะมือเปิดก็จะเป็นมือเปิดโครเมียม มีที่ล็อกกุญแจด้านนี้ด้วยนะคะ บางทีฝั่งนู้นล็อกแล้วฝั่งนี้ยังไม่ได้ล็อกก็ล็อกคือเพื่อความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เป็น cab เห็นไหมคะ cab นะคะ King Cab นะคะ King Cab ก็คือ cab ใหญ่นะคะ ของนี่รุ่นนิสสัน Nissan Frontier นะคะอ่ะแล้วก็นี่ไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟยาวนะคะ Nissan Frontier ไฟยาวอ่ะแล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ มีบันไดมาให้ด้วยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายขึ้นยกของได้นะคะ ขนของได้เยอะ แล้วที่สำคัญนะที่เต๋าบอกว่าเอาไปขนของคือขนได้เยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงกระบะช่วงยาว โอ้ยเปิดยากอ่า เปิดยากนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้เปิดเนาะแม็กไลเนอร์ใหม่นะคะ สภาพดีกิฟเลยนะคะอันนี้นะคะ ยังไม่เคยบรรทุกหนักเห็นไหมคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ กระบะใหม่ cab ใหญ่ไม่พอนะคะ กระบะยังขนของได้เยอะนะคะ ขนของได้เยอะไม่พอนะคะ ฝาท้ายคุณผู้ชมเห็นไหมคะ Nissan Frontier ฝาท้ายเขาใหญ่นั่งสบายนะคะ แล้วมาดูภายในนะคะอ่ะดูภายในนะ รถปี สองพันสาม คุณดูนะคะ คันนี้นะคะ มีลายไม้เห็นไหมคะ ลายไม้ประดับด้วยลายไม้สีโทนอ่อนนะคะ อ่าแล้วก็สีคอนคอนโซลนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลครีมนะคะ สีน้ำตาลตัดครีม โอ้ยสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครจะไปซื้อรถเก่าแบบไหนรถแบบราคาถูกๆหลักแสนนะคะ บอกเลยนะมาซื้อตัวนี้ดีกว่านะคะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทยังไงก็คุ้ม ดูพวงมาลัยการใช้งานของเจ้าของเขานะคะนี่ พวงมาลัยยังเดิมอยู่นะคะ โลโก้นิสสันยังอยู่นะคะ แล้วคันนี้นะ เลขไมล์แค่แสนสี่เองนะคะ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ยแสนสามหมื่นสองพันโล ไมล์แค่แสนสามเดี๋ยวให้ช่างภาพซูม cab นะคะ ที่บอกว่า King Cab คืออะไรนะคะ King Cab คือ cab ใหญ่ของ Nissan Frontier นะคะ นี่นะคะ Nissan Frontier cab ใหญ่เขาเรียกว่า King Cab นะคะ อ่านั่งสบายไหมคะ เห็นไหมคะ กว้างมากนะคะ ไปกันได้ถึง สี่ห้า คนเลยนะคะ ไปกันได้เยอะแถมกระบะท้ายนั่งได้เยอะด้วยนะคะ เป็นกระบะตอนยาว ช่วงยาวขนของได้เยอะนั่งได้สบาย นี่คือสภาพภายในนะคะ เป็นรูปจริงนะคะ ไม่ได้แต่งนะคะ ไม่ได้ตกแต่งไม่ได้เซลฟี่นะคะคันนี้นะคะ รูปจริงเลยให้ดูเลยว่าสภาพภายในเขากิฟแค่ไหนนะคะอ่ะเบาะอาจจะมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรเบาะเปื้อนหน่อยนะคะ แต่ก่อนออกเตาฟอกขัดฟอกให้นะคะ ฟอกแห้งให้เลยกลิ่นหอมไม่อับชื้นนะคะ นี่มาดูเครื่องเขานะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เห็นไหมเครื่องนิ่งเครื่องใหม่นะ ฝาครอบเครื่องยังใหม่กิฟอยู่เลยนะคะคันนี้ เห็นไหมแล้วก็คุณดูสภาพนี่คือสภาพ สภาพที่มาโดยเราไม่ได้มาตกแต่งเพิ่ม เราไม่ได้มาทำเพิ่มนะคะ สีเดิมนะคะ ห้องเครื่องสีเดิม สีน้ำตาล สีบอลทองนะคะ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ตัวใหญ่ เก็บไฟได้เยอะนะคะ มาอีกคันหนึ่งใครอยากเน้นประหยัด save น้ำมันนะ ตัวนี้จะเป็น Mitsu Triton ใช้งาน สอง ระบบเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ตัวนี้ Mitsubishi Triton เบนซิน ปี สองพันสิบสี่ ราคาเพียง อ่า ท่านผู้ชม ราคาเพียง สองแส หกหมื่นเก้าพัน บาท รถปียังใหม่อยู่ ฉะนั้นคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยท่านผู้ชม จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะคันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่พอนะคะเต๋าแถมประกันชั้นสองให้ด้วยหนึ่งปีค่ะแม็กเดิม standard เลย คันนี้นะไม่ใช่ถูกอย่างเดียวนะคะต้องดีด้วยนะคะแม็กเดิมนะคะแล้วก็กระจกรอบด้วยโครเมียมแถมมี ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมือเปิดโครเมียมนี่อ่ะนี่ไฟ เอกลักษณ์ของเขานะคะ Mitsubishi Triton กระบะจะเป็นโค้งให้เข้ารูปกับหัวตัวรถนะคะแล้วก็ไฟข้างหลังสวยนะคะนี่ไฟจะเป็นไฟยาว แล้วก็ข้างในจะเป็นไฟหรี่ไฟถอยอยู่ข้างในหมดเลยนะกระบะสวยแม็กไรเนอร์สวยพร้อมใช้งาน มีบันไดนะคะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะเอาไปขนของได้เลยคันนี้นะคะ ยิ่งติดแก๊สนะคะยิ่งใช้งานได้เยอะยิ่งประหยัดน้ำมันนะคะตัวนี้มาดูสภาพข้างในกัน Mitsubishi Triton เขาจะมีกล่องตัวนี้นะถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีจออยู่ตรงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เครื่องเบนซินนะคะ เครื่องเบนซิน cab นะคะจะไม่ไม่มีจอนะ ตัวนี้สภาพดีมากเห็นไหมคะเก๊ะเขาเยอะแล้วก็ที่วางของนะคะ อ่าแล้วที่สำคัญคันนี้นะเจ้าของนะคะดูแลรักษาดีนะคะคันนี้ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันแปดร้อย แถมประกันชั้นสอง หนึ่งปีนะผ่อนก็สบาย ผ่อนแบบสบายๆได้รถแคปด้วยนะคะนี่นั่งสบายแคปตัวนี้ก็เป็นแคปใหญ่เหมือนกันนะคะ แคปตัวนี้ก็เป็นแคปใหญ่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะนี่นั่งสบายเห็นไหมคะ นอนได้เลยสำหรับวันนี้นะคะเต๋าขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่ร่วมอยู่ดูไลฟ์สดเต๋าแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้เรานะคะยังไม่ออกจากคอมเมนต์ไปไหนนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ